เดเคอาลาซึ้ง ฝากถึงแฟนผี ยอดตำนานนายทวารปีศาจแดงวัย สามสิบสอง ปี อำลาผีแดงเป็นที่เรียบร้อย หลังจากเฝ้าเสามานานกว่า สิบสอง ปีในสีเสื้อของยูไนเต็ด โดยทั้งเจ้าตัวได้ออกมากล่าวอำลาทีมรักผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย มีใจความว่า ผมแค่อยากจะส่งข้อความนี้ไปถึงแฟนผีทุกคนเลยนะ ผมขอขอบคุณอย่างซาบซึ้งจากใจจริง ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมา พวกเราร่วมทุกข์ร่วมสุข ประสบความสำเร็จกันมามากมาย ตั้งแต่สมัยที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันผู้บังเกิดเกล้าพาผมก้าวเท้าลงเหยียบบนพื้นที่แห่งนี้ที่ oldtrafford เป็นครั้งแรก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้สวมเสื้อตัวนี้ ลงไปเฝ้าเสาในฐานะนายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่โชคดีได้มีโอกาสอยู่ในจุดที่มีเพียงไม่กี่คนได้รับโอกาสนี้ ทั้งหมดนี้มันเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ ตอนนี้มันคงถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วสำหรับการเผชิญความท้าทายใหม่ในเส้นทางของผม เพื่อผลักดันตัวผมเองไปสู่สภาพแวดล้อมใหม่ๆอีกครั้ง ยูไนเต็ดจะอยู่ในใจของผมเสมอ ยูไนเต็ดหล่อหลอมให้ผมเป็นผมในทุกวันนี้ และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป ดาบิด เดเคอา กล่าวอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แฟนแมนยูหรือแฟนบอลทีมอื่นคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนะครับ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับบอลบอยหน่อยนะครับ
Gets a shot in. Great save, David De Gea. What an effort that's the penalty area. Header comes in, great save again. Does it onto the post this time. To Adam Armstrong. Finds space. Cross. What a save from De Gea. And the rebound is saved by David De Gea with his